I'm a fucking crazy shit.
เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนั่นเองนะวันนี้ก็อยู่กับเกม Pixel Gun 3D รับศึกดวลปืนในโลกเหลี่ยมกันในตอนที่สามนั่นเองเรียกได้ว่าหายกันไปอย่างยาวนานนะครับก่อนที่จะทำการเริ่มคลิปนะครับอยากให้น้องๆทุกคนนะครับช่วยกันกดที่ปุ่มกระดิ่งตรงนี้นั่นเองครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็ป้องกันการถูก YouTube กด unsub โดยไม่ได้ตั้งใจนั่นเองครับผมสำหรับในตอนนี้เราก็อยู่ที่บรรยากาศหิมะตกนะครับ ช่วงหน้าหนาวนั่นเองครับผมโอเคครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องทำการเปิดกล่องครับผมนี่เป็นกล่องของขวัญด้วยนะดูสิจะได้อะไรเอ่ยโอ้โหตึกตึกตึกโอ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ยอะไรวะ โอ้ ได้ธงติดหลังครับผมนี่เลยฮิตแมนครับนี่เลยครับอ๋อ เท่หรือเปล่าวะ โอเคครับตอนนี้ก็ทำการเปิดสัตว์เลี้ยงครับผมเปิดไข่ฟองที่หนึ่งเริ่มได้นี่เลยอุ้ย เฮ้ยหมียักษ์เอ้ยไม่ใช่หมีขาวครับผมโอ้โหหน้าตาน่ารักจริงตัวต่อไปนะครับเปิดไข่ครับผมนี่โอ้ เฮ้ยสิงโตโอ้โหหน้าตานี่เท่จริงครับสมกับเป็นเจ้าป่าจริงๆตัวต่อไปครับผมฟักไข่นี่เลยครับ อะไรวะเนี่ยราชาแพนกวินเหรอโอ้โหมีการตีลังกาครับผมไหนดูสิสัตว์เลี้ยงของเรานะครับไหนลองใช้หมีขาวดิไปโคตรน่ารักใส่เลยครับผมนะและสำหรับตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการปลดล็อกปืนนะครับนี่เลยครับผมปืนยิงลูกระเบิดครับผมเขาเรียกว่าปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า หรือปืนอะไรก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับสำหรับในตอนนี้นะครับเราจะมาทำการซื้อปืนใหม่ครับผมซื้อปืนอะไรดีเอ่ยตอนนี้มีตังค์ประมาณสองร้อยสี่บาทนะครับเดี๋ยวเราขอเก็บตังค์ก่อนนะครับแล้วก็จะมาทำการซื้อปืน Gatling นั่นเองครับผมมารับรองว่าโหดกระจายแน่นอน เอาละครับทำการซื้อปืนครับผมนี่เลยสินะนี่ epic ครับผมกำลังลดราคาอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะอ่าซื้อเลยสินี่สุดยอดครับ <laughs> สำหรับเกมนี้ก็รู้สึกว่าจะมีโหมดเนื้อเรื่องนะมาทำการเล่นโหมดเนื้อเรื่องครับผมไหนลองอันแรกสิ แคมเปญครับผมโอ้โหอะไรวะเนี่ยเยอะแยะมากมายไหนลองอันนี้นะแม่น่าตื่นเต้นครับผมมีการเลือกระดับความยากนะโอ้โอเคครับเริ่มเลยโอ้โหแต่ละด่านอันแรกก็คือเราอยู่ที่ฟาร์มนะตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มนะเวลาตีสี่ครับผมได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะเฮ้ยมีคนกำลังมาขุดดินที่บ้านเราครับผมโอ้โหมันคือซอมบี้นั่นเอง <laughs> ได้เวลาปราบซอมบี้ที่ฟาร์มครับผมพวกแกมายุ่งมายุ่งอะไรกับฟาร์มฉันฮะเฮ้ยซอมบี้โอ้โหจะพวกซอมบี้นี่เจอปืนกลซะหน่อยเอาสิครับนี่แน่นี่แน่โอ้โห รัวกระหน่ำปืนโคตรโหด <laughs> ฉันจะไม่ปล่อยให้แกทำลายฟาร์มฉันหรอกจะพวกซอมบี้นี่ครับนี่ยิงหัวหลุดเหลืออีกสองตัวมาสิเอ้ยเหลืออีกตัวเดียวครับผมอยู่ไหนวะเนี่ยรู้สึกว่าแกจะอยู่ทางด้านหลังนี่สินะ อ่าไม่รอดหรอกแกเฮ้ยนี่แน่เข้ามาทำอะไรไล่ฉัน เฮ้ยบอสซอมบี้นี่ โคตรเฮ้ยปืน สุดยอดได้ปืนเหรอเนี่ยเอาละครับของรางวัลนับตังสองบาทแล้วก็ อี พี ห้า ไหนลองเล่นด่านต่อไปสิระหว่างที่เราได้ทำการจัดการพวกซอมบี้นะครับก็ได้ทำอ่าทำหน้าเคร่งเครียดครับผมช่วยด้วยช่วยด้วยอ่ามีคนเรียกร้องให้ช่วยนะครับ เฮ้ยฉันจะไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละรู้สึกว่าจะมีคนร้องให้เราช่วยนะครับโอ้เอ้ยซอมบี้คานครับผมอยู่ที่โบสถ์นี้เหรอ ใครเอ่ยที่เป็นคนร้องให้เฮ้ยผีโอ้ย มีผีด้วย skeleton ครับมีกระดูกครับผม ใจเย็นนะเฮ้ยหนอนตกใจหมดเจ้าหมีขาวฝากจัดการด้วยล่ะได้เลยครับอ้าย โอ้โหหมีขาวตบทีปลิวครับผม นี่แน่ใส่กรอครับ มาเลยเจ้าพวกผีบ้าผีร้ายอยู่ไหนวะโอ้โหเอาละครับเจ้าหนอนตาเดียวเฮ้ยแมงมุมแมงมุมกลมกลืนกับฉากด้วยนะ เกือบมองไม่เห็นครับผม เอาละครับอยู่ฝั่งนี้สินะ skeleton นี่เรียบร้อยเอ้ยลองใช้ปืนใหม่ดูสิ อ่าปืนระเบิดครับผมอยู่ไหนเอ่ย จัดการโอ้ย กระเด็นหมดเลยเมื่อกี้นี้แบบปลิวเลยครับผมอ่าอยู่ด้านขวาสิครับอยู่เหลือตัวเดียวแล้วสินะโยนระเบิดไปแล้วแกตายซะเถอะอ้าวไม่โดนไม่โดนเรียบร้อยเฮ้ยบอสเสียงอะไรเอ่ยเหมือนจะเป็นผีนะครับอ่าเฮ้ยเจ้าผีร้าย นี่แน่โอ้โหไม่ยอมตาย <laughs> เฮ้ย ปืนอีกแล้วครับผมโอ้โห โอเคครับตอนนี้ก็ขอพักไว้เท่านี้ก่อนนะครับมาเอาละครับได้เวลาทำการสู้กับผู้เล่นคนอื่นนั่นเองครับผม Battle now อ่าขอเล่นแบบ Deathmatch นะครับอันนี้ด่านใหม่หรือเปล่านะเมืองคริสต์มาสตอนกลางคืนนั่นเองครับผมโอ้โหเป็นด่านที่ดูจะสวยงามมากนะครับมาแล้วครับผมด่าน Deathmatch นะครับฆ่าใครก็ได้นั่นเองมาเลยปืนใหม่ครับโอ้โหแกตายแน่นอนทีนี้เอ้ยรู้สึกว่าตรงนั้นจะมีลูกไฟอยู่ครับเกิดอะไรขึ้นเอ่ยสงสัยจะเฮ้ยเฮ้ยไอ้บ้านี่เอาละเอาละเอาละนี่เป็นไงล่ะครับปืนรัวปืนกลหัวแตกสิครับ ข้าจะฆ่าพวกแกให้หมดตอนนี้กำลังจะตายครับเลือดนี่กระพริบเชียวเฮ้ย ขว้างระเบิดไปแล้ว <laughs> ไม่น่าโดนสินะแอบอยู่ไหนกันเอ่ย เฮ้ยเจอแล้วครับขอขึ้นไปก่อน ขอขึ้นไปยิงนี่ครับรัวนี่ครับตายตายสิตายสิครับเออนั่นแหละครับเฮ้ยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งโอ้ตายเลย <laughs> เดี๋ยวแกต้องเจอฉันแน่นอน ขว้างระเบิดไปแล้วเฮ้ยนี่ครับรัวรัวปืนกล <laughs> ตายกันนำตายกันนำตายกันรัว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 สิเอ้ยโอ้โหใช้ปืนระเบิดแล้วจ้า อ่าด้านหลังมีไหมด้านหลังก็มาครับผมด้านหลังโอ้โหด้านหลังมันยิงเราอุ้ยปืนอะไรวะเนี่ยปืนทองซะด้วยปืนทองเหรอจ๊ะเอ้ยอุ้ยซอมบี้โอ้ไม่ใช่ <laughs> อันนี้มันเป็นคนครับใส่ skin ซอมบี้ครับผมอยู่ไหนเอ่ยเอ้ยเห็นหัวแวบๆไม่ได้การละขอใช้ sniper ครับผมนี่สาดกระสุนใส่หัวครับผมมาเป็นไงคล่องแคล่วว่องไวครับอะไรเฮ้ยถือระเบิดถือระเบิดเหรอจ๊ะ จะทำอะไรเอ้ยขว้างระเบิดไม่ถึงหรอกจ้าเอาเฮ้ยยิงไม่โดนเว้ยแกบังอาจหลบกระสุน sniper ฉัน นี่แน่ไม่รอดไม่รอดเฮ้ยด้านบนด้านบนมีไหมไม่มีครับตาฝาดครับผมเมื่อกี้ขอใช้ปืนระเบิดนะเอ้ยนี่แน่ยิงจ่อซะเลยยิงจ่อซะเลยสองนัดมีตรงไหนอีกไหม ไม่น่ามีครับผมขว้างระเบิดขึ้นไปก่อน <laughs> ขว้างระเบิดดักครับผมเฮ้ยเหมือนแกจะอยู่ตรงนี้สินะจะทำอะไรไอ้ปืนปืนปืนโอ้โห อ่าเรียบร้อยครับเจอหมีฆ่าตายครับผมเฮ้ยนี่แน่ยิงหัวสนั่นครับหัวลั่น <laughs> ด้านไหนอีกฉันได้ยินมาจากทางนี้สินะ เฮ้ยเหมือนแกจะอยู่ในนั้นเหรอเฮ้ยเอ้ยอ่าไม่รอดหรอกเป็นไงเจอปืนหน่อยนี่ครับผมปืนแดงเกตลิงเกตลิงสาดกระสุนเฮ้ยนี่ครับผมเฮ้ยอยู่ข้างบนเหรออ้าวตายเลย <laughs> โอ้โหเป็นปืนที่ค่อนข้างจะมันมากนะเรียบร้อย winner ครับผมโอ้โหฆ่าไปสิบห้าคน <laughs> เอาละครับคราวนี้เราจะมาเล่นโหมดนี้นะ Point Capture นะก็ให้เราไปประจำการจุดแต่ละจุดนั่นเองครับผมมาเล่นด่านไหนดีเอ่ยด่านนี้แล้วกันครับรู้สึกจะเป็นเหมืองครับผมลุยเลยเหมืองถ่านหินหรือเปล่าเนี่ยเอาละ เริ่มต้นได้ครับผมศัตรูครับ ลัวลัวลัวโดนเด็กไม่ตายง่ายๆครับผมโอ้โหมันยึดจุด A ไปแล้วเราต้องทำการยึดจุด A ให้ได้เอาละจัดการมันเลยเพื่อนนั่นแหละครับลัวหลีตายครับผม อ่าทำการยึดจุดครับผมเอาละครับเอ้ยศัตรูมาศัตรูมาเอาใจเย็นใจเย็นอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉันตายนี่ตายนั่นแหละครับไม่ตายง่ายๆเอ้ยเกือบไป เอาละยึดจุด A ให้เป็นของเราให้ได้เฮ้ยเราเป็นสีฟ้านะเฮ้ยไอ้กระสุนหมดทำไงดีทำไงดีปืนไฟบ้าอะไรแล้ว sniper สิครับอ้าวใจเย็นสิโอโดนเลย <laughs> อยู่ไหนเอ่ยเอ้ย นี่ปืนระเบิดครับผม มาสิครับ เอาละแกจะทำอะไร แกจะทำอะไรปืนกลครับผมมาโยนระเบิดไปแล้ว <laughs> โอ้โอ้แรงแรงแรงใจเย็นนะใจเย็นนี่ครับผมรัวรัวไอเสือไอเสือนี่ครับโอ้ยมันจะมายึดคืนครับผมไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ด้านบนครับโอ้ยบินได้ด้วย บินได้ด้วยไอ้บ้าเอ้ยนี่ครับยิงไม่ค่อยโดนโอ้ยยิงไม่ค่อยโดนปืน sniper หน่อยครับ นี่แน่ นี่เป็นยังไงล่ะเพื่อนโอเค นี่ครับผม ส่องหัว นี่ครับ <laughs> สะใจไหมล่ะ ค่อยๆชักกระสุนครับ โอเค แล้วก็ยิงเข้าไปเลยมานะครับมาสิครับโอ้โหไม่โดน ไม่โดนมาไม่รอดไม่รอดหรอกจ้าไม่รอดเป็นยังไง <laughs> ถึงเวลาเรายึดคืนครับโอเคครับผมมา มาสิวะมาสิครับอือหือหลัวเด็หลัวเด็ครับโอ้โหเรียบร้อยโอเคตอนนี้ก็กำลังยึดคืนครับ อ่าจุด C ก็เป็นของเราเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยบินเหรอจ๊ะเฮ้ยตัวนี้ตัวนั้นมาตัวนั้นมา เฮ้ยโอเคครับผมตัวนั้นเอาอีกแล้วมันบินอีกแล้วครับผม เฮ้ยนี่สอยอ้าวไม่ได้กระสุนหมด <laughs> ค่อยๆยิงค่อยๆยิงโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยไอเสือไอเสืออืมปืนอาก้ามันเลยเหรอจ๊ะอ่าด้านหลังมีไหมด้านหลังไม่มาครับผม ตอนนี้ค่อยๆยึดนะครับเฮ้ยกระสุนครับ กระสุนเฮ้ยไอเสือไอเสือไอเสือมาเรียบร้อยโอ้โหเราจะไม่ยอมให้ตัวไหนเข้ามาใกล้เด็ดขาดชักกระสุนก่อนปืน sniper นี่ชักนานจริงเอ้ยตัวนี้มีไดโนเสาร์ด้วยเหรอ โอเคนี่แน่ยิงหัวเฮ้ยจุด B รู้สึกว่าเราจะโดนยึดคืนนะครับไม่เป็นไรเฮ้ยเราประจำการอยู่จุดนี้ไปก่อนเฮ้ยยิงไม่โดนเว้ยเฮ้ย นี่เข้าหัวสิรู้สึกว่าเริ่มที่จะเซียนกับ sniper มากขึ้นนะครับ โอ้โหเรียบร้อยครับผมโอ้โหสำเร็จสิ้นเสร็จสิ้น <laughs> สกอร์ก็โอ้ยฆ่าไปสิบหกคนนะครับอีกฝ่ายหนึ่งนี่แบบฆ่าไปยี่สิบเอ็ด โหดไปไหนวะเนี่ยเอาละครับก็สำหรับใน Pixel Gun 3D ในตอนนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้กันนะครับสำหรับใครที่อยากดูต่อนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับผมและสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ